สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้พบกับเจนอีกครั้งนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนต้นไม้นะที่ แคลิฟอร์เนีย เดี๋ยวดูแต่ละชนิดกันดีกว่านะคะเพื่อนๆในที่นี้มีหลากหลายชนิดมากเลย ที่เราสนใจที่เรากำลังมองหาคือต้น ปาล์มกับต้น แคคตัสนะคะกระบองเพชรแต่ดูอย่างอื่นไปด้วยนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมสวนกันดีกว่าลุยอันนี้ก็เหมือนเป็น ไม้เลื้อยนะเป็นพันไม้เลื้อย นี่ปลูกไว้เหมือนต้นตำลึงเลย มันมีหลากหลายมากนี่มีต้น ดาวเรืองนี่ดอก ไม่รู้ใช่ดอกดาวเรืองแต่สวยดี อ่ะ มี แคคตัสกระบองเพชรนะฮะอันเล็กอันน้อยมีหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสี แดงโห ถูกใจมากๆเลยเนี่ย มีต้นใบเฟิร์นด้วยนะหากใครชอบไม้ประดับนะนี่ ใบเฟิร์นก็มี นี่โซน ว้าว beautiful cactus อันนี้เหมาะสำหรับที่เป็นปลูกในทะเลทรายนะครับ แล้วเราก็กำลังมองหาอยู่ด้วยนะ เอาเราจะเอาไปปลูกไว้ในที่ของเรานะโอ้อันนี้สวยมากเลยอันนี้ เป็นกระบองเพชรมี กระบองเพชรเจ็ดชั้นนะอันนี้เขาเรียก อืม อ๋อเดี๋ยว get
They got strawberries too.
this
They got everything.
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะ หลายสายพันธุ์มากเลย อันนี้ก็สวยดีอันนี้ไว้ปลูกในบ้านนะในบ้านนอกบ้านก็ได้ ต้นเฟื่องฟ้า ทำแขนงให้เขาขึ้นแบบนี้นะ
They already have vines that are going.
ฮะ
They already have vines that are going up.
โอ้ yeah ซื้อปุ๊บนี่เราไม่ ซื้อทั้งกระถางเนี่ยเขาทำแผนงเขาทำ เป็นชั้นๆให้เราเลยค่ะ สะดวกสบาย ต้นไม้ประดับ หลากหลายดี เที่ยวได้ครบจบที่เดียวต้องที่นี่นะคะหากใครอยากจะมาเลือกพันไม้ มีครบหมดแต่ว่าพวกผลไม้ กินนะคะอย่างเช่นผลไม้ส้มมะนาวอะไรพวกนี้ที่นี่เขาจะ ไม่มีเขาจะมีขายแต่ไม้ดอกไม้ประดับนะคะที่นี่ โอ้โห นี่ ต้นหญ้าบ้านเราเนี่ยที่เกิดขึ้นในนา เดินเพลินเลยนะคะแต่ อันนี้ต้นหางนกยูงหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลยนะคะต้นหางนกยูง แต่ ราคานี่เราต้องไปสอบถามเขาอีกทีเออ ราคาถ้าเราอยากรู้มันก็จะมีราคาบอกอยู่ที่ต้นนะ นี่ อย่างต้นนี้ก็จะ สิบห้าเหรียญ โอ้โห นี่ต้น นี่คือสิ่งที่เรา มองหา นี่ไง Honey this one I looking for นี่คือต้นที่เราต้องการนะคะนี่ สวยมากๆเลยแต่เราไม่รู้ราคาเราต้องไปสอบถามเขาอีกทีนะ อืมอันนี้เป็นต้นปาล์ม queen queen นะคะ queen palm ที่เขาเรียกกันที่นี่ ก็จะที่นี่ก็จะมีหลายพันธุ์ มีทั้ง king มีทั้ง queen นะ นี่เลย palm tree อันนี้เป็นต้นเล็กๆนะคะเราเอาไปปลูกเองถ้าเราไปซื้อต้นใหญ่มันก็จะแพงเราซื้อต้นเล็กๆเนี่ยไปปลูกเองจะดีกว่า
Any pomegranate?
โอ้ this one not pomegranate no อันนี้เป็น ต้นไม้ยืนต้นนะคะ เราจะปลูกไว้ใน ตาม สวนตาม รั้วตาม โรงงานนะคะเป็นเป็นไม้ประดับอย่างเดียว ดอกไม้นะสวยมากเลย แล้ว และนี่ก็เป็น แคคตัสอีกอันนึงนะคะ หลายพันนี่ดอก เขาเรียกอะไรนะ ดอกราตรีนะคะ มีต้นใหญ่ต้นเล็ก โอ้ จุดเด่น ที่เด่นๆคืออันนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่เลย แคคตัส
Yeah. I think these are those ones that get uh, super tall.
สวย มาก นี่มีหลากหลายขนาดนะคะไม่ พันเล็กพันใหญ่พันยาวนี่ เหมือนกับ มะเขือเทศก็มีนะคะพันนี้ โอ้สวยมาก โซนนี้ นี่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะอันนี้ อืม อันนี้เหมือนดอกบัวนะ บานช่อแต่สวยมากเลย ถ้าเราจัดเรียงเป็นพุ่มนะคะจัดสวนแล้วออกมานี่ มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดง สวย นี่ นี่ก็ยิ่งเป็นหลากหลายสีเลย นี่ อันนี้แก้วมังกรก็มีนะคะนี่ อยากปลูกแก้วมังกร Dragon fruit Honey, they have dragon fruit too.
They got dragon fruit?
Yeah.
They got it all, huh?
โอ้อันนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ มาเจอกระบองเพชรอีกหนึ่งชนิดนะคะอันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยโอ้โห สวยดี นี่เลย ไม้ประดับที่นี่เยอะแยะ กระบองเพชรก็มีหลากหลายพันธุ์มีทั้ง ว่านหางจระเข้นะ อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียนนะ ต้นโป๊ยเซียน นี่กระบองเพชรอีกอย่างหนึ่ง กระบองเพชรของเรา ต้นงิ้วก็มีนะที่นี่โหดีเลยเนี่ย นี่สังเกตดูได้จากตรงนี้นะคะหนาม เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเรารู้ได้เลยว่า ต้นงิ้วนะ บอน บอนป่าหรือเปล่า ย่าอ๋ออันนี้คือต้น
Take a picture of that. I wanna, uh, I wanna, I want one of these.
ต้นสน เราจะปลูก จะปลูกตามรั้วนะให้มันขึ้นบังแดดบังฝนนะ หากใครสนใจ ที่จะ ปลูกไว้ในบ้านนะ สามารถแวะซื้อได้ใกล้บ้านของท่านนะ เรามาเยี่ยมชมมาเที่ยวชมที่นี่ เผื่อ สักวันเราจะเอาไปปลูกที่บ้าน เพื่อนๆจ๋าและนี่ก็คือ สถานที่ที่เขาขาย ไม้ดอกไม้ประดับนะโอ้โห ดอกไม้ประดับที่สวยมากในแคลิฟอร์เนียนะ วันนี้ถือว่าได้ออกมาเที่ยวชมสวน ดอกไม้นะคะสนุกมากได้เห็นหลากหลาย สายพันธุ์ หากใครสนุกไปกับเราก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วคอยติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนหากหากมีอะไรที่พิเศษนะคะเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูกัน วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บายจ้า